สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาดูน้อง เป็ดนะครับ
น้องอะไรน้องเป็ดที่แม่ไม่ยอมกกใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องพีพีจะมาลุ้นกันว่าจะรอดไหมอ่ะลอง
ใช่เดี๋ยวเราจะเปิดตู้อบก่อนนะ
ยังไง ขยับไหม ดูซิว่ามัน ก็มี เอฟเฟกต์อยู่นะครับมันขยับ แต่ที่ขยับนี่คือร้อน ร้อนหรือว่า ยังไงจะชอบไหม
พ่อ
ไอพี่คิดว่ามันจะรอดไหมลูก
ผม
จะรอดไหม
คิดว่ามันไม่รอดแล้วกัน
เอาทำไม
รอด
รอดสิ
แล้วว่ามันร้อนนิดนึงนะ
มันร้อนไหมเพราะว่ามันชอบความร้อนนะเป็ดตัวเล็ก
นี่
ยังขยับอยู่นะครับอันนี้คืออบประมาณสัก5 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันค่อยดูต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาลุ้นไปด้วยกันว่าตู้อบ
ผม
KFC เราจะ สำเร็จไหมนะครับ
ไม่
มา
เหลือ